ข้อนี้นะคะเขาให้อ่านข้อความแล้วให้เติมคำลงไปในในตรงที่ว่าง ซึ่งเราจะได้เจอบ่อยอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เขาถามว่าประเทศที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบจุดๆหรือเสรีนิยมอะไรคู่กับเสรีนิยมดี จะมีจุดๆราคาเป็นตัวกำหนดการผลิตสินค้าอะไรล่ะนะคะ ว่าจะผลิตในปริมาณเท่าใดและราคาเท่าไร ซึ่งจะมีการจุดๆไปตามแรงแรงอะไรนะคะ แล้วก็ของอุปสงค์และอุปทานนะคะ อย่างในช่องที่หนึ่งเนี่ย นะคะ เขาบอกว่าประเทศที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบจุดๆหรือเสรีนิยม เสรีนิยมก็คู่กับอะไรคะ ทุนนิยมเนาะ เพราะว่าทุนนิยมเสรีนิยมมันก็คือความหมายเดียวกันเนาะ เขาบางทีเขาก็เรียกเป็นเศรษฐกิจแบบทุนนิยมหรือเสรีนิยม เสรีนิยมหรือทุนนิยมนะคะ แล้วก็จะมีจุดๆราคาเอาอะไรดีนะคะ ระบบกระบวนการกลไก ระบบราคาถ้าไม่งั้นก็เติมลงไปก็ได้นะคะ กระบวนการกลไกราคาไหมเออกลไกราคานะมันเป็นศัพท์เฉพาะของเขาอยู่แล้วเนาะกลไกราคาเป็นตัวกำหนดการผลิตสินค้า ว่าจะผลิตในปริมาณเท่าใดและราคาเท่าไร ซึ่งจะมีการจะมีการอะไรไปตามแรง จะมีการปรับเปลี่ยน จะมีการปรับปรุง ตัดทิ้งไปเลย จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการผันแปร ถ้าเป็น ปริมาณ เป็นราคา เป็นปริมาณเนี่ย มันจะต้องเป็น เปลี่ยนแปลงเนาะ นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามแรง จุดๆๆแรงอะไร แรงกดดัน อุปสงค์อุปทาน คือมันจะต้องเป็นแบบแรงผลักดันหรือแรงกดดันจากอุปสงค์อุปทานเนาะว่า มี คนซื้อนี่อยากซื้อไหมนะคะ แล้วก็คนขายนี่อยากขายหรือเปล่าอ่าถ้ามีถ้ามีคนอยากซื้อเยอะ นะคะ อุปสงค์ก็จะเยอะ ถ้ามีคน สมมุติว่าเกษตรกรเนี่ยผลิตสินค้าออกมาหรือว่ามีผลผลิตออกมาเยอะ เขาก็มีอุปทานมาก เขาต้องการขายมาก เพราะฉะนั้นในตรงนี้มันจะเป็นแรงผลักดัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นข้อสองนะคะ เอาครูแป๋มเฉลยไปแล้ว นะคะ เอาพวกเราคิดคิดคิดตามทันใช่ไหมนะคะ คิดตามทันหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นในช่องที่หนึ่งก็จะเป็น ทุนนิยมนะคะ ข้อที่หนึ่งนะทุนนิยมหรือเสรีนิยม ข้อสองก็จะเป็นกลไกนะซึ่งอยู่ กลไกราคาข้อสามเนาะ แล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปตามแรง เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นข้อสาม แล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปตามแรงผลักดันนะคะ ของอุปสงค์และอุปทานก็จะเป็น ข้อสองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยจะตอบเป็นข้อ หนึ่ง สาม สาม แล้วก็สองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบถูกบ้างเก่งมาก